สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งฮอยบ่างกินบักลำไยครับผม มื้อนั้นเนาะเมื่อวานเนาะหนุ่มบ้านป่าว่าสิหาบักลำไยมากินครับมาเบิ่งเลยฮอยอีหยังกินวะ ก็เลยมื้อคืนนี้บ้านนี้ มื้อคืนนี้มาแต่ตกปรากฏก็เลยมาแย่งเบิ่งกลางคืนครับนี่มันอยู่ต้นต้นคูนนี่ครับผมนี่นี่แล้วก็แลดก็แลดอยู่ต่ำนี่ นี่แล้วเพิ่นขึ้นไปทางนี้แหละก็แลดก็แลดอยู่ว่าสิแล่นขึ้นมาเอาปืนมันคือปืนมันบ่ได้ติดไฟฉายครับผม ส่วนกกลำไยเพิ่นกินเป็นต้นนี่ครับมาเบิ่งน้ำกันครับผมมื้อนี้เพิ่นสิเก็บห้อยลงหลายบ่ มาเบิ่งครับผม ห้อยคนก็มีเด้อพี่น้อง นี่นี่ตัวนี้เป็นห้อยบางอยู่นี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 ่มันสิมาเทียมนี่ นี่เป็นฝอยนี่ห้อยบางนี่ห้อยมีไม้บางขอนสิแจ้งเลยครับนี่นี่นี่ นี่นี่จังซี่นี่นี่กระบางไว้ห้อยบางครับผมนี่นี่ นี่ นี่ห้อยบาง นี่ก็ห้อยห้อยบางครับผมนี่นี่นี่ เปลือกงุ่มลงเห็นเนาะ อันจังสีจังห้อยคนครับผมนี่ห้อยนมบ้านป้ากินมาขึ้นนี่แหละโอ้กินหลายเลยครับผมพี่ นี่ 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 ขันห้อยคนก็สิกินครบครึ่งตัวนี่ ครับผม พี่ อันนี้บ้างนี่ครับผมนี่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  นี่ ห้อยบางกินนี่ นี่นี่แม่นเบิดเลยนี่ จังสีนี่แม่นเบิดครับผม พี่มันสิกินข้าวกองหมูนี่แหละพี่พี่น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 ี่ครับผมนี่ นี่ นี่ นี่แม่นเบิดครับผมนี่ พี่เป็นขาวๆอยู่พี่ใหญ่ๆนี่แม่นเบิดครับผมนี่ พี่ นี่ก็แม่นเด้อนี่ นี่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 มาเทียมตัวนี่กินนี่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 จังไดกระบางล้านเปอร์เซ็นต์นี่กระบางนี่ครับคนมันบอกกินมันต้องกินครบครึ่งครับ นี่ นี่นี่บางเบิดเลย นี่ก็ห้อยบางครับผมนี่ นี่ครับผมนี่นี่ นี่มันมันมันมาเทียมต้นกระถินเนี่ยครับผมนี่มาเทียมต้นกระถินนี่ต้นนี่ครับผมนี่ นี่ นี่ครับต้นต่ำๆเนี่ยครับผมนี่ แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่นั่งกินอยู่ต้นมันดอกนมบานปลาหวานสิ มาใส่ต้นเทียมนะนี่ นี่มันสิเข้างาแล้วมันมันก็แจ้งนี่มันสิมาเทียมนี่ครับผมนี่มองเป็นพุ่มนี่ครับ ต้นอันนี้แหละ เดี๋ยวมาเรียกไงสิมันเมียนมันครับผม นี่มันสิมากินอยู่งานี่เพราะว่ามาเทียมนมบานปลาเห็นมันกระแลดกระแลดอยู่ต้นกระถินนะครับ นี่เห็นอยู่ต่ำๆนี่มาขึ้นนี่ นี่ละมันก็สิมาเทียมต้นนี่ละนี่ โอ้ว่าจากไหนมาอยู่มาแรงไม้รับไหมเนี่ย
มามาโอ้ยสมกับคนบ้านนุ่มบ้านป่าเนาะนะกินบ้านกินได้แล้วกินบ้านนี่
โอ้ยเอาอีหลีเลยตู้นี่มันกินนี่นี่เห็นบ่
เนี่ยนี่ตัว
นี่ เอาก็เห็นตัวหนึ่งนี่มันอยู่นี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 ่มันอยู่กกกระถินนี่ได้รับได้รับนี่อยู่นี่นี่
โอ้ยมีตัวเดียวเนี่ยนี่
บ้านี่บ้านนี่ครับพี่น้องบ้านนุ่มบ้านป้าพี่ไก่ที่ว่าอัน ยิ่งได้หลายตัวเนาะครับนี่นี่ นี่อยู่ต้นม่วงนี่ครับผมมะม่วงสามฤดูมันสุกนี่ครับ ที่ว่าหากินน้ำหลังบ้านนี่ อันนี้ก็เฮือนนะครับนี่ผมนี่อันเฮือนเฮือนพี่น้องนี่เนาะ อันนี้เป็นเฮือนนุ่มบ้านป้าครับผม นี่ นี่เฮือนบ้านป้าอยู่หลังพุ่มนี่ อันนี้ก็เฮือน อันนี้เป็นข้อไก่ครับนี่นี่นี่ข้อไก่ นั่น นี่ล่ะนี่ล่ะ
แต่ว่าก็สิแม่นอยู่เด้
เอาว่าแม่นจังได๋ข่อยหอดตัว นี่เป็นข้อไก่แต่งกล่องดีลงมาแรง นี่ม่วงสามฤดูสุกนี่แหล้วนี่ว่ามันห้าฝนนี่เขา เขาดีดีตัวนี่มันตั้งแต่เกิดมานี่นี่นี่ นี่มันมันสุกครับถ้ามันสุกนี่ได้การ เพิ่นก็เลยมากินบางไรก่อน ไป ไปหาแต่งไก่ปืนให้เพิ่นก่อนครับผม เขาหอดคนต้นนี่นี่